เขาคือนักแข่งที่ได้รับฉายาซูเปอร์สวีดี้ด้วยสไตล์การขับที่ดุดัน ไร้ความกลัว และสามารถผลักดันรถไปจนถึงขีดจำกัด แต่ในอนาคตที่สดใสของเขากลับต้องจบลงอย่างน่าเศร้า ย้อนกลับไปในปี 1970 Ronnie Peterson นักแข่งจากสวีเดน เปิดตัวในฟอร์มูล่าวันครั้งแรกกับทีมมาร์ชและเพียงแค่ปีที่ 2 ของเขา เขาก็คว้าตำแหน่งรองแชมป์โลก นี่คืออีกหนึ่งตำนานนักขับที่เร็วที่สุดในยุคของเขา การขับของปีเตอร์สันไม่ใช่แค่เร็วเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยความกล้า ปี 1978 เขาได้ย้ายไปขับให้กับทีมโลตัส ปีเตอร์สันก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และแล้ววันที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้น ในวันที่ 10 กันยายน ปี 1978 ณ สนามมอนซาประเทศอิตาลี หลังจากการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นเพียงแค่วินาทีเดียว ความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้น รถของปีเตอร์สันพุ่งชนเข้ากับขอบ track จนตัวรถพังยับ ขาของเขาหักทั้งสองข้าง แต่เขายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนคิดว่าเขาจะรอด แต่ไม่มีใครคาดคิดครับว่าในเช้าวันต่อมา Ronnie Peterson จะได้จากไปตลอดกาลเพราะภาวะไขกระดูกอุดตันในเส้นเลือด แชมป์โลกที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ มันไม่มีวันเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ Ronnie Peterson คือหนึ่งในนักแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟอร์มูล่าวัน และถ้า Ronnie Peterson ไม่จากไปเร็วขนาดนี้ เขาอาจจะได้เป็นแชมป์โลก ทุกคนคิดว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราด้วยนะครับ